นอนไปก่อนแม่เข้าห้องน้ำก่อนนะ เดี๋ยวจะขอเปิดหน้าต่างนะ ตอนนี้คือ8 โมงเป๊ะ8 โมงเป๊ะ ป้าลงไปตั้งแต่7 โมงแล้ว เมื่อคืนจิ๋วมันท้องเสียไง ก็เลยรีบตื่นเอาแต่เช้า เอาลูกลงไปอื้ออีกรอบหนึ่ง เอาเฮ้ยแม่กวาง อ่ะ เดี๋ยวนะ แอร์แม่โอ้24 องศานะ แต่ดูลมดิ ลมเย็นมาก ลมแรงมาก อ่ะ ลุกแล้วเหรอ ลุกแล้วเหรอ ฮะ <laughs> ลงมานอนอุดตุดอุดตุดอุดตุด ดูดิหน้าอิ่มหน้าอูมมาก อ่ะพี่เพร์ลรอไปก่อนแล้วกันนะ งั้นแม่เข้าห้องน้ำก่อนแล้วจะออกมาเก็บที่นอนนะ แม่ปุ้งปุ๋งเหมือนกันนะ ปุ้งปุ๋งตามจิ๋วเนี่ย เสร็จ ลุกมา เฮ้ย เก็บที่นอนเสร็จ เปลี่ยนผ้าปูที่นอนด้วย เอาผ้าห่มไปซักด้วย อ่ะ มา ถึง จะพูดให้ฟังว่าตอนสมัยก่อนอะเลี้ยงแบบ ทีละตัวทีละตัวนะคะ ก็จะไม่มีปัญหาเท่าไหร่เรื่องที่ขนจะติด ที่นอนติดผ้าห่ม เพราะว่า มันออกมาแค่ตัวเดียว เพราะว่าขนมันผัดแค่ตัวเดียว อ่ะ เดี๋ยวคอยมาทางนี้ ไปนั่งคอยที่กินขนมก่อน ให้แม่พร่ามก่อน ไปคอยที่กินขนม yes อ่ะ นั่งคอยนะ แต่พอมี2ตัวเนี่ย มันช่วยกันผัดขนออกมาทุกคน ขนมันจะเยอะมาก ทั้งผ้าห่มผ้าปูที่นอนจะติดตลอด เพราะฉะนั้นแม่โอจะมา love ผ้าปูที่นอนที่กันติดขนเอามากๆ ก็ตอนที่มี2ตัวเนี่ยค่ะ ตอนที่มีพาเพลินตัวเดียวก็ว่า love แล้วนะ พอมี2ตัวนี้ love ที่สุดเลยตอนเนี้ย คือมันจะไม่มาแบบว่าเวลาเราห่มผ้าคลุมโปงอะไรเงี้ย มันจะไม่มีขนมายุบยิบยุบยิบที่ติดผ้าห่มใช่ไหมแล้วมาติดหน้าเราต่อ อันนี้ไม่เจอปัญหานี้เลยนะ แล้วก็ขนฝังผ้าปูอ่ะ ไม่มีเลย ทั้งฝังผ้าปู คือของแม่โอ๋อะทั้งผ้าปู ทั้งผ้านวม ทั้งปลอกหมอนนะ เป็นชุดแบบที่นอนกันขนเลยทุกคนเนี่ย เนี่ย ใครเลี้ยงเยอะๆอย่างเงี้ยจะเข้าใจเลย จะ love ผ้าปูที่นอนแบบนี้แบบ love มากอะ <laughs> love มากยิ่งขึ้นถ้ามันมีหลายตัว มาสวัสดี สวัสดี ไม่ได้ขายของให้เขานะทุกคนนะ เพราะว่าก็เขาก็ ให้มาลองใช้ก็ตั้งแต่พาเพลินเท่าไหร่อ่ะ2 ขวบไหมอะตอนนี้ก็5 ขวบแล้วอะ3 ปีแม่โอ๋ก็ยังใช้ของเขาอยู่นะคะ ยังใช้แบรนด์นี้เขาอยู่นะ เขาชื่อแบรนด์ว่า House 64 นะ เดี๋ยวจะแปะพิกัดไว้ให้ในคอมเมนต์แล้วกัน ใครใช้เราก็มาบอกต่อกันนะ มันดีจริงๆ อ่ะไปกินขนม กินขนมแล้วก็ รอแม่เปลี่ยนเสื้อผ้าอ่ะนางแบบไม่ต้องทำอะไรเยอะ สวัสดีนั่งสวยๆ นั่งโชว์แขวโชว์ขี้ตาไป โอเค อ่ะไปถือกระเป๋าขึ้นบ้านให้แม่ เก่ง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 เปิดประตูหน่อยไหนแม่ขอโชว์หน่อย โอ้เก่งจังเลย โอ้ยเก่งเก่งเก่งมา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 เข้าบ้ เข้าบ้าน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 อาจิ๋วไปรอ จิ๋วไปรอจิ๋วไปรอ เอามาแล้วขึ้นบ้านกับน้องแล้วโอ้ยเก่งไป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 เอาเข้ามาเข้ามาจิ๋วแย่งไปแล้วตัวเสียบ จิ๋วแย่งไปแล้วโอ้ยลากขึ้นบ้านแล้ว จิ๋วเอาไปโยนทิ้งแบบนั้นได้ไง พี่เพลิน ทุกคนช่วงชุลมุนพาเพลิน พาเพลินพาเพลินไม่ใช่ พาเพลิน นี่ ทำไม ไปแล้ว โอ้ยจิ๋วพี่เพลินขึ้นบ้านไปแล้วไปขึ้นบ้านไป ทำไมทำอย่างนี้ ทำไมทำอย่างนี้เป็นโจรเหรอเป็นโจรเหรอลุมกันปล้นเนี่ย ถือไปขึ้นบ้านไปพี่เพลินถือไป เอาไปจิ๋วถือขึ้นไปโอ้ยเวียนหัวทุกคน เอาไป กว่าจะถึงบ้านถึงห้องแต่ละวันเอาไปเข้าห้องไปไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วถือไป ไม่ต้องแล้วถึงแล้วไม่ต้องถือแล้วไปวาย เช็ดตัวแล้วแปรงฟันแล้วแล้วมันจะได้กินขนมเหรอมันควรต้องกินขนมเหรอใช่เหรอ ไหนไหนใครจะกินขนมแปรงฟันแล้วเขาก็ต้องไม่กินขนมดิเขาต้องนอนเลย <laughs> เงินคือขนมค่าแปรงฟันไงบ้านนี้คือทำอะไรผิดกฎตลอด <laughs> ผิดความเป็นจริงตลอด ใช่เหรอยังไม่ทันพูดอะไรเลยใช่เหรอ ใช่เหรอพี่เพลินใช่เหรอขึ้นไปรอบนนั้นจริงเหรอ แล้วจิ๋วด้วยเหรอ จิ๋วขึ้นได้แล้วป่ะ อ่ะจิ๋วไปรอดิขึ้นไปนั่งกับพี่เพลินนี่นั่งได้ป่ะอ่ะพี่เพลินแบ่งน้องด้วยแบ่งน้องขึ้นไปด้วยอ่ะขยับให้น้องด้วยอ่ะจิ๋วพี่เพลินขยับแล้วอ่ะเร็วจิ๋วขึ้น โอเค โอเค โอเคเข้าใจยังว่าโซฟามันแคบเนี่ยมันก็เลยต้องเบียดขึ้นไปบนยอดอย่างนี้เข้าใจไหมคะ เดี๋ยวนะ จิ๋วเริ่มอึดีขึ้นแล้วไม่เสียไม่เป็นน้ำแล้วอ่ะให้ได้นิดหน่อยเดี๋ยวก่อนนะลูกนะ อ่ะทำไมน้ำลายใหญ่อ่ะเดี๋ยวนี้จิ๋วน้ำลายไหลหรอให้พี่เพลินก่อนพี่เพลินเขาเป็นพี่ อ่ะ อันนี้จิ๋วเป็นน้องที่สองนะคะรู้ไหมต้องให้กินทีหลังอ่ะพี่เพลิน อ่ะคนละ2ชิ้นเล็กๆเข้าใจป่ะ พอเก็บแล้วมาทำไม เก็บปิดแค่นี้แล้วถ้าทาง จากการสภาพคาดเดาน่าจะไม่ใช่แค่แพ้ตับหมูเราอาจจะเป็นเพราะว่าไปเลียพื้นดินพื้น สนามหญ้าอะไรที่สกปรกด้วยไงมันก็เลยหลายๆอย่างอีจิ๋วก็เลยขี้แตกสะสม หยุด หยุด โอเคแยกย้ายแยกย้ายค่ะ ยาฮูยาฮู ไปสิไปวิ่งสิไปสิไปสิไปวิ่งอีกมันวิ่งนานกว่านี้นะแม่โอกดได้แค่นี้ค่ะมันตีวงสวิงบนโซฟาด้วย โอ้โห ที่มันดีดเมื่อกี้นี้เนี่ยเห็นไหม มันก็ลงมานอนนิ่งหน่องอยู่ตรงนี้ ฮะ นอนนิ่งหน่องอยู่ตรงนี้ใคร หมดแรงเหรอหมุนติ้วติ้วเป็นลูกข่างอ่ะเสียดายเสียดายมันตีวงสวิงขึ้นบนโซฟากระโดดใส่ที่นอนแม่หัวกดกล้องไม่ทันค่ะ อันนี้คือหมดแรงแล้ว ส่วนพี่เพลินคือ <laughs> ไอ้ที่ปูดปูดวัคซีนนะคะยุบลงละที่ว่าที่แม่โอเล่าให้ฟังว่าลูกเท่าไข่ต้มอ่ะยุบลงแล้วอุตส่าห์มันตกใจแทบแย่ อะไรกันอะไรกันมายืนทำไมกัน ทำไมพี่น้อง เอาง่วงแล้วไปนอนสิ ฮะเมื่อกี้แม่ก็ให้แล้วทุกคนอันนี้ที่เคี้ยวๆอยู่เนี่ย คือกินไปแล้วนะเดี๋ยวดูซิติดคอหรือเปล่าเนี่ย ติดคอหรือเปล่าพี่เพลิร์นอ่ะอ้าวรักกันเหรอ ดมก็ไปในหูเขาขนาดนั้นเลย จิ๋วอะไรขนาดนั้น ฮะทำไม พี่เพลิร์นรักแม่หรือยัง จิ๋วรักแม่หรือยังทำยังไงรักแม่ทำยังไง พี่เพลิร์นรักแม่ทำไงคะ หันไปมองขนมเดี๋ยวนี้มันรู้แล้วนะจิ๋วอะไหนจิ๋วเข้ามาหาแม่ใกล้ๆเร็วๆเข้ามานัวแม่ใกล้ๆก่อนโอ้ยจิ๋วอะ จิ๋วอะ ไหนโอ้ยใกล้กันไปกล้องจับไม่ได้โอ้ยโอ้ยไหนหูดังหูดังขอดูแขวขอดูแขวเอ้ยแขวขาวขาวไอ้จิ๋วอะจิ๋วอะไหนแม่ดูแขวเลยดิตอนนี้แปรงฟันแล้วแปรงฟัน <laughs> พี่เพลิร์น พี่เพลิร์นอะ ไปเอาตุ๊กตาพระจันทร์มาให้แม่นะตุ๊กตาพระจันทร์มาเดี๋ยวมาแลกขนมเร็วไปเดี๋ยวให้ขนมอีกอันหนึ่งไปตุ๊กตาพระจันทร์มาเร็ว นะหยิบมานะจิ๋วมาหาแม่นั่นแหละนั่นแหละตุ๊กตาที่พื้นตุ๊กตาพระจันทร์ที่พื้น เอ้าไม่กินแล้วใช่ปะนอนแล้วใช่ไหมนอนแล้วก็ <laughs> เห็นไหมเห็นไหมไม่ไหวแล้วงั้นนอนเถอะไม่ต้องกินแล้วว่าจะแถมให้อีกนิดนึง ว่ายังไงอ่ะเอาตุ๊กตามาก่อนจิ๋วมานี่ อ่ะไปเอาตุ๊กตามา ไม่เอาขนมไม่เอาขนมเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะเอาตุ๊กตาเอาตุ๊กตาพี่เฟิร์นตุ๊กตามาให้แม่เร็วๆจบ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 เร็วๆเอาตุ๊กตามาตุ๊กตาพระจันทร์มาเร็วๆเร็วๆเร็วๆเฮ้ยหาวกันใหญ่เลยไปเอาตุ๊กตาพระจันทร์มา เร็วไปอึ๊บ ไม่ฟังกันเลยงั้นมาสวัสดีค่ะน่ารักน่ารักก่อน มาน่ารักน่ารักก่อน น่ารักน่ารักสวัสดียังไงโอ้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 น่ารัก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 สองขาที่สองขาสองขาน่ารักน่ารัก เก่งมากเอาไปรอไปรออ่ะให้อีกไปรอกินขนมตรงไหนกินขนมตรงไหน ไปไปไปโอ้ยแจกอย่างเดียวแจกอย่างเดียวเลย อ่ะอึ๊บ อ่ะจิ๋วหลิวอ่ะไปจบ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 